ลือไปครับ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับผม ด้วยปีกไก่นะครับผม ปิดฝานะครับ ให้ไก่มัน สุกนิดนึงนะครับผม ออกนะครับ ตักออกไปเลยครับผม แป้งที่เราหั่นไว้นะครับผมใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วย เม็ดพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลย ฝานะครับผม ให้แฟงสุกนะครับ แฟงเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับผม รสดีครับผมผงปรุงรสใส่ลงไป ผงชูรสครับใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลจักนิดนึงนะครับผม ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ครับให้แฟงเขาสุก พอดีพอดีนะครับ น้ำปลาครับ โอเคครับผมตามด้วยเต้าหู้นะครับผม ไปต้องโอครับใส่ลงไป ตอนสุดท้ายครับต้นหอมกับผักชีนะครับโรยลงไปเลยครับผมโรยหน้านะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตักใส่จานนะครับผมพร้อมรับประทานนะครับผมก็ แกงจืดใส่ปีกไก่นะครับผมแล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับผมก็สูตรแบบบ้านๆนะครับมีหลายวิธีนะครับผมก็พร้อมรับประทานนะครับ แซ่บๆนะครับสวัสดีเพื่อนๆครับผมวันนี้เราจะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะครับผมเป็นเมนูแกงฟักใส่ปีกไก่นะครับ แล้วก็ นี่ครับใส่เต้าหู้นะครับผมก็อุปกรณ์ที่เราเตรียมนะครับก็จะมีนะครับจะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับนี่ครับผมเต้าหู้นะครับผมสองห่อ นี่ครับแฟงครับเราหั่นเรียบร้อยปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีปีกไก่นะครับผมนี่ แล้วก็ผักชีนะครับ ไว้โรยหน้าแล้วก็หอมต้นหอมไว้โรยหน้าเหมือนกันนะครับครับเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ รสดีนะครับผม แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมลงมือทำครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้นะครับผมตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปครับ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับผม ตามด้วยปีกไก่นะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ โอ เดี๋ยวเราปิดฝานะครับให้ไก่มัน สุกนิดนึงนะครับผม โอเคสักประมาณ ห้านาทีนะครับผม โอเคครับผมก็น้ำเดือด แล้วก็ปีกไก่ของเราสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาตัก นี่ครับ ออกนะครับ ตักออกไปเลยครับผม ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับผมวันนี้โอเคแฟงที่เราหั่นไว้นะครับผมใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็ตามด้วย เม็ดพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝานะครับผม ให้แฟงสุกนะครับ โอเคครับผมก็แฟงเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับผม รสดีครับผมผงปรุงรสใส่ลงไป ผงชูรสครับใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลจักนิดนึงนะครับผม ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ครับให้แฟงเขาสุก พอดีพอดีนะครับ ก็ปรุงรสเสร็จเราก็ชิมรสชาตินะครับเอาที่เรา กินนะครับ อืมโอเคน้ำปลาครับ โอเคครับผมตามด้วยเต้าหู้นะครับผม เราปรุงรสชิมรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เต้าหู้นะครับ ใส่ลงไป ใบต้องโอครับใส่ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายครับต้นหอมกับผักชีนะครับโรยลงไปเลยครับผมโรยหน้านะครับนี่ เรียบร้อยครับ ก็นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อืม รสชาติกลมกล่อมนะครับผม อืม โอเคครับอืม แล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็นี่ครับผมตักใส่จานเลยครับ อืม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตักใส่จานนะครับผมพร้อมรับประทานนะครับผมก็ แกงจืดใส่ปีกไก่นะครับผมแล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับผมก็สูตรแบบบ้านๆนะครับมีหลายวิธีนะครับผมก็พร้อมรับประทานนะครับ โอเคครับผมก็แซ่บๆนะครับมื้อนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณรอติดตาม เมนูหน้านะครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับผม สำหรับเมนูนี้ก็กราบขอบคุณนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ